โหลดคลิปมาแล้วใช้งานไม่ได้ทำยังไง KineMaster เนี่ยมันเป็นแอปที่เอาไว้รองรับการทำงานในโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นมันจะมีบางสกุลไฟล์ที่บางทีไม่สามารถที่จะดึงเข้ามาในตัวแอป KineMaster ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการไปแปลงมันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้ว่ามันจะมีวิธีการแปลงยังไง เพื่อให้เราเนี่ยจะได้สามารถทำงานใน KineMaster ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับอย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์มาจากลูกค้าเราเพื่อให้เราตัดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณต้องเช็คไฟล์ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นไฟล์ VDO ชัวร์ๆแน่นอนนะครับ ก็คือโดยการลองเปิดดูนั่นแหละนะครับ ถ้าเปิดดูได้ก็แล้วดูได้จนจบ ยังไงก็ต้องเป็นไฟล์วิดีโอ ถ้าไม่ใช่ไฟล์วิดีโอเราก็ตัดให้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราไปถ่ายให้ลูกค้าใหม่ก็ไม่ใช่ <laughs> มันจะมีบางตัวที่ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันน้อยก็เลยไม่อยากยกตัวอย่างเพราะมันมีไม่เยอะหรอก แต่ว่าผมเคยเจอมา แล้วก็เจอช่วงนี้ก็เจอบ่อยขึ้น เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราดึงไฟล์ VDO นะครับเข้ามาในแอป KineMaster ปุ๊บเราก็จะรู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าหนึ่งเลยก็คือหาไฟล์ไม่เจอ หาไฟล์ไม่เจอทั้งที่เราเข้าถูกโฟลเดอร์ วิธีการคือให้คุณไปแปลงจากข้างนอกมาก่อนทำยังไง ถ้าเปิดจากมือถือได้ มันก็แปลงได้นะครับ กดเข้าไปในมือถือครับ เข้าแกลเลอรี่หรือเมนูคำสั่งวิดีโอปกติอะไรก็ได้ที่โทรศัพท์ส่วนใหญ่มีอยู่แล้วนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ลอง play ดูตั้งแต่ต้นจนจบก่อน ถ้า play ได้โอเคได้แล้ว ทีนี้ หลังจากที่ play ได้แล้วเนี่ย ให้เรากด edit ก็คือมันวิดีโออ่ะมันไม่ได้เสียหาย แต่ว่าไฟล์มันอาจจะมีปัญหา ดังนั้นเนี่ยให้เราทำการ edit มันนะครับ ก็คือวิธีการผมจะง่ายมากคือเข้าไปที่ edit แล้วก็อาจจะ crop ช่วงหน้าออกไปนิดนึง ก็คือตัดช่วงหน้าออกไปสักประมาณนาที2นาทีไม่ต้องตัดเยอะ แล้วก็ทำการบันทึกใหม่ เพื่อให้ตัวมันเขียนโค้ดใหม่แล้วเนี่ย มันจะสามารถเปิดใน KineMaster ได้ กรณีที่ 2 เข้าไปเจอ VDO ครับ แต่พอดึงเข้ามาปุ๊บไฟล์มีปัญหาไฟล์เสีย เสียแต่ว่า KineMaster เนี่ยอ่านออกว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์วิดีโอ มันจะขึ้นมาให้กดแปลงไฟล์พอกดแปลงไฟล์ปุ๊บมันใช้เวลาแปลงไฟล์นานก็ต้องรอนะ พอแปลงเสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟล์ที่ได้มันจะแบบเหมือนสเกล มันขยายอะมันยืดทางนี้บ้าง มันยืดทางนี้บ้าง ก็คือเสียว่างั้นเถอะใช้ไม่ได้ เพราะว่า <laughs> เขาคงไม่ได้อยากให้เราแบบตัดให้มันยืด มันก็ดูตลกใช่ไหมก็คือใช้ไม่ได้นะครับ แล้วทำยังไงได้เป็นแบบนี้ วิธีการคือให้ไปทำแบบวิธีแรกก็คือ ไปเปิดนอกแอปครับ แล้วก็ edit แก้ไขซะนะครับ ตัดต่อเอาข้างหน้าออก แล้วก็เซฟใหม่ เซฟใหม่ปุ๊บ คุณก็จะได้ไฟล์วิดีโอใหม่ที่สามารถเปิดกับ KineMaster ได้ เราก็จะมีที่แปลงใน KineMaster แล้วได้ก็มี แต่สุดท้ายก็ผมก็ว่าไม่เสี่ยงดีกว่า เพื่อนๆนะครับ ผมหลายๆคนที่รับงานตัดต่อวิดีโอเหมือนผม หรือหลายๆคนที่กำลังตั้งตัวตนหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จละกันนะครับ ปัญหาบางอย่างเนี่ยถ้าผมเจอก่อนผมก็จะไปหาวิธีแก้ แล้วก็จะเอาวิธีการแล้วก็เคสต่างๆเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ใครชอบหรือคิดว่า อยากสนับสนุนผมนะครับ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ ผมจิน Inspire Artist with Mac บ๊ายบาย สวัสดีครับ